สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ จะมาหาซื้อ แผ่นแหนบหน่อยครับเพื่อนๆว่ามีไหมนะ เอาไปทำ เอาไปทำเขาควายนะครับผมต้องถามพี่ก่อน น่ามีแผ่นแหนบไหมครับ
นะ
แผ่นแหนบ
เหล็กแหนบ
ครับ
ถ้ามีนะจ้า
ตรงนี้ครับขายโลเท่าไหร่
ตัว25 บาท
อ๋อ125นะครับ โลละ25 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ อ๋อนี่มีนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า พ่อตาผมนั้นอยากได้เป็นของ
อ๋อมัน มีค่ารถไถนา รถไถนากัน
หกล้อนะครับผม โอ้อันนี้ใหญ่ พ่อจะเอาแบบมันมีหูใช่ไหมโย
อืม
เอายาวหรือสั้น
ดูเรา
อันนี้ก็สั้น สั้น มันมีแต่สั้นนะ โทรถามแม่ เราโทรถาม โทรถามพ่อตาผมก่อนนะครับผม เนี่ย อันนี้ได้แล้วแผ่นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูนะครับผม ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ เนี่ยมีกระทะรถหกล้อด้วยนะครับเนี่ย มีคิ้วด้วยนะครับ เนี่ยโลละ25 บาทเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าอยากได้นะ ร้านของเก่านะครับผมพิกัดก็อยู่ที่ อยู่บ้านสุขสำราญนะครับเพื่อนๆอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะ มีเยอะแยะเลยนะ มีคนมาซื้อด้วยนะครับผม มีกระทะ6ล้อด้วยนะครับ เขาก็จะมีเป็น ไออันนั้นด้วยนะแบบที่ใช้ได้นะครับผมมีเป็นเครื่อง รถไถนะ อันนี้มีกระทะ ถังแก๊สนะครับ ฐานก็มีนะครับเนี่ยช่างเป็นกิโลนะครับผมนะ เนี่ย ดีๆอยู่เลยนะครับตอนนี้นะ แต่ว่าเหล็กถ้าเหล็กพวกนี้น่าจะไม่ถึงนะครับน่าจะประมาณโลละ20 บาทนะครับผมถ้าเป็นพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นแหนบมันจะโลละ25นะครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องกันนะ มี เยอะมากเลยนะครับกองเท่าภูเขาเลยครับเนี่ยคาดก็มีนะครับเนี่ย แหลมปิดเลยครับ แต่ว่ายังใช้ได้นะครับผม แชสซีก็มีนะครับที่มันขาด ตอนที่ผมอยู่ที่บ้านนี้ผมก็ เอามาขายที่นี่แหละครับเพื่อนๆเศษเหล็ก รู้สึกว่าจะโลละ8 บาทนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามาซื้อเขาเนี่ยจะได้โลละ20 บาทนะครับผม ไม่รู้ว่ามีเครื่องเก่าๆไหมนะเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปถาม เนี่ยโช้คก็มีนะครับ เนี่ยเครื่อง มีเครื่องเก่าๆไหม น่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
ไอ้ อาจารย์
มีเครื่องเก่าๆไหม
ไม่มีราคาเครื่อง
เครื่อง อ๋อเครื่องไม่มีใช่ไหม
ถุงปุ๋ยเอาลูกมือนี่
เอาไง เอาอันไหน
นั่นแหละอันยาวนั่นแหละ
เอาอันยาวใช่ไหม
เอาอันยาวถ้าเอาอันยาวเอาไป2 อันเพราะว่ามันไปตัดได้ตัดแบ่งครึ่ง
อ๋อ
เออเพราะว่าอย่าให้ขาด2 เมตร
มันไม่ถึง2 เมตรหรอ
ถ้ามันไม่ถึง2 เมตรก็เอาอันสั้นไปหมดนั่นแหละ ความหนามันได้เท่ากันไหมอ่ะ
อัน เดี๋ยวไม่คูมัน อันนี้ไม่เอา เอาเนี่ย
โอ้ ถึงแน่นะ ลองดูก่อนเดี๋ยวเจอย้อนเข้ามา
พ่อไม่อยู่ไง ฮะ ไม่อยู่ ไม่มีตลับเมตรมาวัดเบิร์นนะ
เอามันยาวไปมันถึงเอา2 เมตรนะ
ไม่ถึง นะ
ยกไปค่ะ
ฮะ ยกไป
คุณจะข้างแล้วเหรอ
ขึ้นตาช่างตรงไหน อ๋อไป
เดี๋ยวอันล่าง โอ้ เดินนำหน้าสิ
ไหวไหม
เอองั้นเดินข้างก็ได้
ตาช่างไหนครับ
ก็เพชรเล็กก็ใหญ่อะข้างเลยตะข้าง
ไหนตาช่าง นี่นะ
เออเอาวางก่อน โอ้โห
<laughs>
เยี่ยม
ก็ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ4 แผ่นนะครับเดี๋ยวรอชั่งกิโลนะครับผม
เช็ดมือได้ไหมนะ
ได้ กิโลละ25 บาทนะครับ ใช่ไหม จ้า 34 โล 33.9 โล คูณ25เป็นเท่าไหร่33 โล 9นะครับผม ประมาณกี่ร้อยเนี่ย
145จ้ะ
845โย ก็845 บาทนะครับ โอเคนะได้4 แผ่นเลยนะครับผม โอเคยกไปไหนได้ยกไปรถแล้ว มีรถเข็นไหม
ก็บอกให้ใส่รถ
เออ
ในรถเข็น
หยิบรถเข็นหน่อย ฮะ ก็จะใส่รถเข็นไปนะครับผม ไปกันเลย มาถึงรถแล้วนะครับ ก็ได้มา4แผ่นเนาะ800 กว่าบาทนะครับผม ก็คอย ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆว่า เขาควายสูตรพ่อตาผมนี้ ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆ วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ